ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัว ไม่เอาไม่เอาลูก เด็กๆเพิ่งมาถึงกันครบจำนวนนะคะ อ่ะเดี๋ยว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  ยังไม่ได้จัดอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะ เพราะว่าเริ่มขนตั้งแต่ช่วงบ่าย คือเราขนด้วยรถสามล้อพ่วงอะค่ะ รถ เอ่อ ไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกอะไรนะคะ ภาษาใต้เขาจะเรียกรถรถสามล้อพ่วงอะค่ะ หรือว่ารถโชเล่อะ คือไม่ได้มีรถกระบะไปขนนะคะ แม่ก็เทน้ำเทอาหารให้เด็กๆกินก่อนเนาะ แต่ว่าเขาก็ไม่กินอะ เพราะว่าเขายัง มาถือเพิ่งมาถึงเขาก็มีการตื่นไง มีการตื่นที่ มีการกลัวระแวง คือปิดหมดเพราะว่า กลัวเด็กๆจะออก คือมีการหวาดกลัวกันมาก น้อง ตัวนี้หล่อมาก หล่อจริงๆเลยคนนี้นี่ คนนี้หล่อจังเลย ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัว เอาจ้าเอ มีขวดเบียร์เจ้าของบ้านด้วย แม่ลูกไง ไงคะ นี่ ข้างใต้อีกกระจุกหนึ่ง ไหนลูก ดูแบบนี้ว่าไม่กี่ตัวนะ พอนับเข้าเลยมัน สี่สิบเลย ข้างใต้อยู่กันเป็นกระจุกเลยอ่ะ ด้วยความที่ว่าเขากลัวไง จ้าเอเด็กหน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลย เหงื่อตกเหงื่อแตก จ้าเอลูก ก็คือไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าน้องแมวจะปีนหนีไปอะไรไป เพราะว่า มันไม่มีช่องโหว่นะคะ ก็แม่ก็จะให้เด็กๆพักอยู่ที่นี่ก่อน จนกว่าจะ หาทุนมา ไปทำคอกให้เด็กๆที่วัดนะคะ ก็คือทำที่กุฏิหลวงพ่อ ซึ่งด้านหลังของกุฏิหลวงพ่อมันจะมีที่ดินว่างอยู่ ซึ่งสามารถทำคอกได้และแม่ก็ไปคุยกับหลวงพ่อเรียบร้อยแล้ว ซึ่งท่านก็อนุญาตนะคะ ก็ ตอนนี้คือเราต้อง เอาเด็กๆออกมาก่อน ส่วน เอาเด็กๆมาพักที่นี่ก่อน ก็ ที่หลังจากนี้ก็ ต้องหาทุนมาทำคอกให้เด็กๆอะค่ะ ซึ่งมันเป็นความโชคดีตรงที่ว่าได้บ้านหลังนี้ มันจะอยู่ในซอยบ้านแม่ มันจะห่างจากบ้านแม่แค่สองหลังเองอะค่ะ ซึ่งเป็นความโชคดีมาก ที่ได้บ้านหลังนี้ มึงซึ่งมันก็จะสะดวกกับการที่แม่จะดูแลเด็กๆอะนะคะ มาให้ข้าวให้น้ำ เอ่อ มาเติมทรงเติมทรายทำความสะอาดอะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นความสะดวกให้กับแม่ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย หลายที่ไง จ้าเอลูก จ้าเอ ไงคะ เออ นั่นนั่นนั่นมาคลอแล้วเห็นไหม เอ๊ะ ไงคะลูก ไงไง ฮะ ธรรมดานะคะ เขาเพิ่งมาถึงเขาก็ยังตื่นกลัวเนาะ ต้องให้เวลากับเขา แต่อย่างน้อยก็ดีใจนะ ว่าได้ช่วยออกมา เพราะถ้าไม่ช่วยมาก็ เอาไปทิ้งตรงนู้นสองตัว ตรงนั้นสามตัว ตรงนี้สี่ตัวก็นะ ไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นยังไงในวันข้างหน้า แต่ถ้ามีอะไรที่เพิ่มเติมเกี่ยวกับเด็กๆ แม่จะอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบอีกครั้งนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ น้องไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว ต้องกลัว